ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ทางด้านสื่อมาเลเซียสื่อหนึ่งครับออกมานำเสนอเรื่องราวของทางด้านโดมินิค ตันกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีของสโมสรฟุตบอลโปลิศเทโรชาวมาเลเซียในโควต้าอาเซียนเกี่ยวกับการตอบคำถามในอินสตาแกรมส่วนตัวในเรื่องของอนาคตการค้าแข่งของทางด้านโดมินิค ตันครับโดยที่ขณะทางด้านโดมินิค ตันครับตอบคำถามผู้ที่เข้ามาพูดคุยในอินสตาแกรมส่วนตัวครับว่าสำหรับตอนนี้ผมต้องการพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ที่ประเทศไทยบนเวทีไทยลีกกับต้นสังกัดครับแต่ทางเลือกที่จะกลับไปมาเลเซียก็ยังเปิดอยู่เสมอเช่นกันครับและสำหรับทางด้านโดมินิค ตันกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีครับดีกรีทีมชาติมาเลเซียย้ายมาค้าแข่งกับโปลิศเทโรตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันครับโดยในอดีตที่ผ่านมากองหลังชาวมาเลเซียเคยย้ายไปค้าแข่งลีกโปรตุเกสกับสโมสรทางด้านวิลล่าวูเดเซ่โดยสัญญายืมตัวจากทางด้านยะโฮดารุนตักซินมาเลกด้วยครับสำหรับทางด้านโดมินิค ตันครับ แม้จะเสียดาวดังออกไปหลายรายครับแต่ทางด้านอิชิยังคุมทัพเคียวสมุทรได้ไม่ธรรมดาครับเมื่อเป็นทีมที่มีสถิติการจ่ายบอลสูงสุดหลังจบศึกลีโวไทยลีกนัดแรกครับโดยที่ขนาดสมุทรปราการซิตี้ครับเป็นทีมที่มีสถิติจ่ายบอลสูงสุดหลังจบศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกจากเกมที่บุกไปเสมอสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด สองประตูต่อสอง เมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาครับและที่ขนาดเคียวสมุทรครับต้องเสียแกนหลักออกไปหลายรายครับก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นทั้งทางด้านบารอสทารีดาวซัลโวไทยลีกที่ย้ายไปค้าแข่งกับทางด้านสุวรรณ เอฟ ซี ในเกาหลีใต้รวมถึงผู้เล่นไทยอย่างทางด้านพีรดลฉับรัศมีจักรพันธ์ ไพรสุวรรณและทางด้านธีรพลโยเยยครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดพวกเขายังทำผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมครับนอกจากบุกไปเก็บหนึ่งแต้มสำคัญจากทางด้านกวางโซหมาภัยได้แล้วครับลูกทีมของทางด้านมาซาดะอิชิกุนซือชาวญี่ปุ่นยังเป็นทีมที่มีสถิติการจ่ายบอลสูงที่สุดหลังจบนัดแรกด้วยจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งสำเร็จไป สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งครับตามมาด้วยทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ร้อยสามสิบสอง ครั้งสำเร็จ สามร้อยห้าสิบห้า ครั้งและการท่าเรือ สี่ สี่ร้อยสามสิบ ครั้งสำเร็จ สามร้อยสี่สิบเก้า ครั้งครับโดยส่วนที่ทีมจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายที่ดีที่สุดก็เป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไป หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งครับสำเร็จไป หนึ่งร้อยห้า ครั้งแต่กลับทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโดยที่ขนาดโปรแกรมต่อไปของทางด้านสมุทรปราการซิตี้เตรียมบุกไปเยือนหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ในศึกลีโวไทยลีกนัดที่สองวันที่ สิบสอง กันยายนที่สนามพิทยาสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ ในขณะที่ทางด้านทัพราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับลงใจเมื่อทางด้านเจ้าบอลจักรพันธ์ ไพรสุวรรณมิดฟิลด์จอมเก่าวัย สามสิบสี่ ปีครับของทีมเจ็บไม่หนักครับสามารถที่จะกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งครับเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมนัดต่อไปของศึกไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ครับโดยที่ขนาดเจ้าบอลครับถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในครึ่งหลังเกมที่บุกไปเอาชนะทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก กันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งเจ้าตัวอยู่ในสนามได้เพียงแค่ สิบ สี่ นาทีเท่านั้นครับก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกมาจากสนามครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแต่ทว่าครับล่าสุดทางสโมสรได้มีการอัปเดตภาพที่เจ้าตัวสามารถลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติครั้งครับทำให้ทางด้านโค้ชเจี๊ยบสมใจไม้วิไลกุนซือของทีมได้โล่งใจครับเพราะจะทำให้สามารถมีผู้เล่นเลือกที่ใช้งานที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกหลายรายครับโดยสำหรับทางด้านทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับจะมีโปรแกรมจากการลงสนามไทยลีกนัดต่อไปวันศุกร์ที่ สิบ กันยายนออกไปเยือนทางด้านทีมเดรบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่สนามริโอสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ ในขณะที่ทางด้านเจ้าไม้อชิตพล คีรีรมย์ครับดาวยิงดีกรีทีมชาติไทย ยู สิบเก้า เปิดใจหลังซบทางด้านเอาบวกทีมดังบุนเดสลีกาลั่นพร้อมสู้เต็มที่ครับโดยที่ตามที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านเจ้าไม้อชิตพล คีรีรมย์ครับดาวยิงดีกรีทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีได้จรดปากกาย้ายจากทางด้าน ที เอส วี ลูไซเฮมทีมในบุนเดสลีกายูสี่เยอรมันเป็นนักเตะของทางด้านเอาบวกทีมในศึกทางด้านบุนเดสลีกาลีกสูงสุดของประเทศเยอรมันครับพร้อมถูกส่งไปเล่นให้กับทางด้านเอาบวกสองในลีกทางด้านลีกิโอในลีกาครับโดยล่าสุดกับทางด้านนายชิตพลครับเปิดเผยว่ามีหลายสโมสรในเยอรมันให้ความสนใจที่คนไทยคุ้นเคยอย่างหูเช่นทางด้านเนิร์นแบร์กและสตุตการ์ดครับรวมถึงทีมอื่นๆอีกหลายทีมครับแต่ด้วยเงื่อนไขต่างๆที่มีความซับซ้อนครับทำให้หลายทีมต้องถอนตัวออกไปมีเพียงแค่ทางด้านเอาบวกเท่านั้นครับที่แสดงความจริงใจในการเซ็นสัญญากับดาวยิงอนาคตไกลของช้างศึกและสุดท้ายก็มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นครับและโดยนอกจากนี้ครับทางด้านอชิตพลครับยังเผยดีใจกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้อย่างยิ่งครับเพราะถือเป็นการยกระดับตัวเองขึ้นไปสู่สโมสรที่มีมาตรฐานสูงสุดระดับบุนเดสลีกาครับและด้วยองค์ประกอบต่างๆที่มาตรฐานสูงขึ้นมานี้เองครับจะช่วยตัวเองพัฒนาได้อย่างเต็มที่ครับและสำหรับทางด้านอชิตพล คีรีรมย์ครับเคยเป็นดาวซัลโวในลีกเยาวชน ยู สิบเก้า ในการเล่นให้กับทางด้าน ที เอส วี ลูไซเอ็มด้วยการยิงไปถึง ยี่สิบห้า ประตูครับพร้อมกับเคยติดทัพช้างศึกมาแล้วหลายรุ่นที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ยู สิบเก้า เมื่อศึกทางด้านชิงแชมป์เอเชียนครับรอบคัดเลือกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับสำหรับทางด้านอชิตพล คีรีรมย์ครับ โดยที่ขณะทางด้านกุนซือช้างศึกยุทธทีชี้ผลงานบุกแบ่งแต้มปราสาทสายฟ้าไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ครับเหตุเจอทีไรก็มีแต้มตลอดเผยเหตุเลือกทางด้านสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วเป็นกัปตันครับเพราะมีความเป็นผู้นำในเกมรับที่ชัดเจนครับโดยที่ขณะทางด้านอเดบาโย กาเดโบกุนซือชาวไนจีเรียของทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับเปิดใจหลังพาทีมบุกเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ถึงถิ่นช้างอารีนาในเกมนัดเปิดซีซั่นศึกทางด้านไฮรักรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาชนิดหักปากกาเซียนทุกสำนักครับว่าเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกแปลกใจครับและทั้งนี้ครับเหตุเพราะทางด้านช้างช้างศึกยุทธหัตถีครับมีผลงานที่ดีในการเจอกับปราสาทสายฟ้ามาโดยตลอดในช่วงหลังครับและหลายเกมก็มีโอกาสลุ้นถึงชนะด้วยซ้ำครับโดยที่ขนาดนอกจากนี้ครับกุนซือชาวไนจีเรียที่อยู่เมืองไทยมานานกว่า ยี่สิบสอง ปีครับยังได้กล่าวชื่นชมแผนเกมรับของทีมที่ช่วยกันทำผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะสามเซนเตอร์ชาวไทยอย่างทางด้านสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วสุพรรณทองส่งและทางด้านเพียรชนกดาริศว่าทำงานหนักจนปิดเกมรุกของปราสาทสายฟ้าได้อย่างอยู่หมัดครับ โดยทั้งนี้ครับทางด้านอเดบาโยครับเผยต่อไปว่าเหตุที่เลือกมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ทางด้านสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วในซีซั่นนี้ครับเพราะเห็นถึงความเป็นผู้นำของเจ้าเอ็กในการฝึกซ้อมครับรวมถึงเป็นนักเตะที่สามารถ organize การเล่นเกมรับให้กับทีมได้เป็นอย่างดีครับโดยเชื่อว่าปราการหลังวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้มีความสามารถไม่เป็นรองกองหลังไทยคนอื่นๆในไทยลีกครับและดีพอที่จะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยได้แบบสบายครับ ในขณะที่ทางด้านช้างเผือกหรือเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มเปิดตัวชุดแข่งขันที่สามนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับภายใต้คอนเซปต์ทางด้านโคมล้านนาที่ได้รับการผลิตออกแบบจากทางด้านแกรนด์สปอร์ตครับโดยที่ขนาดชุดที่สามในปีนี้ของช้างเผือกจะใช้สีชมพูครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางด้านศิลปะหัตถกรรมโคมล้านนาครับเอกลักษณ์ของทางด้านเมืองเชียงใหม่สื่อถึงความสว่างไสวรุ่งโรจน์ของสโมสรครับด้วยการนำลวดลายบนทางด้านโคมล้านนามาตัดทอเป็นลายกราฟิกลงบนตัวเสื้อครับเพื่อความโดดเด่นด้วยลายกราฟิกสีทองด้านข้างลำตัวครับคอเสื้อและปลายแขนที่มีสีดำทองครับเนื้อผ้ามีน้ำหนักเบาระบายเหงื่อได้ดีและมีความมันวาวสวยงามในเวลาความเคลื่อนไหวครับ ในขณะที่ศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดสนามไปเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาครับเชื่อว่าแฟนฟุตบอลไทยหลายคนคงได้เห็นฟอร์มการเล่นของทุกทีมกันแล้วครับแม้ว่าจะไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนื่องจากห่วงของเวลาในการเตรียมทีมเต็มไปด้วยอุปสรรคขวางกั้นมากมายครับเนื่องจากเหตุผลการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้แต่ละทีมพยายามหาทางออกของตัวเองท่ามกลางวิกฤตต่างๆครับแต่ทั้งนี้ครับสำหรับทีมเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับประเดิมสนามเกมแรกไปแล้วไปด้วยการบุกเสมอสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทีมแกร่งถึงถิ่นสองประตูต่อสองครับลูกทีมของทางด้านมาซาดะยิจิกุนซือชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบสี่ ปีครับแสดงออกมาเห็นเลยว่าการขาดหายไปของบรรดาเหล่าแกนหลักของทีมที่พากันหลีดออกจากทีมไปจำนวนมากครับทั้งนักเตะที่มีสัญญากับทีมและนักเตะที่ยืมมาแล้วฟอร์มก็เฉิดฉายไม่ได้ส่งผลต่อสไตล์การเล่นของทีมมากครับและนักเตะที่ย้ายออกไปของทางด้านเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับในฤดูกาลที่แล้วครับก็คือทางด้านภูริดล ฉ่ำรัศมีไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดธีรพลโยเยไปอยู่กับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดจักรพันธ์ ไพรสุวรรณไปอยู่กับทางด้าน บี จี อินิโตภูมิภาไปอยู่กับทางด้าน บี จี บารอสทาริรีไปอยู่กับทางด้านซูวอนในลีกเกาหลีใต้และทางด้านดาเนียลกาเซียโตติกไปอยู่กับทางด้านกุนเดตีในลีกสเปนครับซึ่งมันจะทำให้เห็นว่าทางด้านเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เปลี่ยนไปมากแต่คุณภาพยังคับแก้วอยู่ครับสำหรับทางด้านเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ